ผมอยากเตือนผู้ประกอบการอีกอันหนึ่งก็คือว่านอกจากเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเร็วในอัตราเร่ง สี่ เท่าตัวขึ้นไปเนี่ยจาก หก หกสิบ เป็น สองร้อย กว่าเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของคู่แข่งก็เช่นเดียวกัน นอกจากเรามีคู่แข่งจากจีน คู่แข่งจากอินเดียที่กำลังเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คู่แข่งเหล่านี้ยังกำลังย้ายฐานจากยุโรปอเมริกาเนี่ยและที่อื่นๆเนี่ยเข้าสู่อาเซียน อีก ห้า ปีให้หลังเนี่ยเรากำลังอยู่ในสนามรบที่ไม่ใช่สนามรบเดิม ต่อไปก็หมายความว่าในเมืองไทยเนี่ยเวลาคนเหล่านี้เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เสือสิงห์กระทิงแรดเข้ามา
ค่ะ
ธุรกิจเราสิผมว่าเราจะตายจากในประเทศเนี่ยแหละ
อืม
ไม่ใช่ตายจากนอกประเทศนะ
อืม
คือผมคิดว่าในประเทศเนี่ยแหละที่จะมาแข่งกับทุกๆคนใน ห้า ปีข้างหน้า เพราะปัญหาที่สำคัญของเราก็คือว่าเราจะปรับตัวในการเข้าสู่เทคโนโลยีใหม่ที่มาประเภท ถ้าแต่ก่อนมา หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ผมว่าตอนนี้ต้อง สองร้อยยี่สิบ แล้วล่ะ คือคือคือ
อืม
คือมันมาในอัตราที่เพิ่มขึ้นอีก สามสี่ เท่าตัวเลยอะ นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่พีคของเวฟนะ นี่คือช่วงต้นๆของเวฟรอบนี้ด้วยซ้ำไป ในการที่จะไหลเข้ามาสู่เรา
อืม
แล้วทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับ ก็หมายความว่าเวลาที่บริษัทเหล่านี้สร้างเสร็จ แล้วพอสร้างเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องมีเวฟสอง เวฟสาม เรากำลังอยู่ท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรดแล้วล่ะ แต่ก่อนถ้าเกิดเราเป็น เป็นจังหวัดเล็กๆ สบายๆ อ่า อยู่ชายแดนของเราใช่ไหมครับ อย่างเช่น แต่ก่อนจังหวัดตาก อ่า อยู่ชายแดน แต่ตอนหลังๆจังหวัดตากแม่สอดก็ไม่ธรรมดานะ คือ
ค่ะ
เต็มทุกคนใช่ไหมครับ เพราะว่ามี มีคนไปตั้งตรงนั้นมากขึ้น เรากำลังเป็นอย่างนั้นเลยอะ คือเรากำลังเป็นจุดที่ทุกคนกำลังอยากจะมาอยู่ตรงนี้ สิ่งที่เราน่ากลัวสิคุณนะ
อืม
ผม ผมคิดว่าที่น่ากลัวมันคือเรื่องของการย้ายฐานมากกว่า เอ่อผม
อืม
ผมคิดว่าถ้า ถ้าเกิดถามผมว่าผมคุยกับลูกค้าของเรายังไง ผมคิดว่าเราบอกว่าจริงๆที่น่ากังวลใจเนี่ยคือโลกมันกำลังเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว คุณนาวดูสิครับว่า ChatGPT เนี่ยมันพัฒนาอย่างรวดเร็วใน สองสาม ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ แต่ผมบอกเลยว่าข่าวที่ใหญ่ที่สุดในช่วงที่ผ่านมาก็คือข่าวของ Google ที่สามารถทำ Quantum Chip ได้ แล้วสามารถคำนวณโจทย์ยากๆที่ต้องใช้เวลาตั้งแต่จักรวาลนี้สร้างขึ้นมาจนถึงปัจจุบันยังคำนวณไม่เสร็จเนี่ยด้วยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยเสร็จภายใน
อืม
ห้า นาทีอ่ะ คุณเอาคิดว่าชิปตัวนี้เมื่อผลิตขึ้นมาแล้วก็สามารถใช้ในที่ต่างๆได้อย่างแท้จริงเนี่ยถามว่าพี่
ค่ะ
ChatGPT แล้วก็ เอ ไอ ต่างๆจะเก่งขึ้นกว่านี้อีกกี่เท่าตัว แล้วเทคโนโลยีใหม่ๆจะเกิดขึ้นอีกมากน้อยแค่ไหน ก็หมายความว่าโรงงานต่างๆที่เรามีในปัจจุบันนี้เนี่ยซึ่งดีมา สี่สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยญี่ปุ่นเข้ามาเนี่ยแล้วก็ทำให้ประเทศไทยมีวันนี้เนี่ยในอนาคตเนี่ยจะอัปเดตหมดเลย คือ คือจะตกรุ่นหมดเลย แล้วพอตกรุ่นหมดเลยเนี่ยเราจะแข่งขันไม่ได้
อืม
ผมว่านี่คือเป้าหมาย เป้าปัญหาที่สำคัญของเราก็คือว่าเราจะปรับตัวในการเข้าสู่เทคโนโลยีใหม่ที่มาประเภท ถ้าแต่ก่อนมา หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ผมว่าตอนนี้ต้อง สองร้อยยี่สิบ แล้วล่ะ คือคือคือ
อืม
คือมันมาในอัตราที่เพิ่มขึ้นอีก สามสี่ เท่าตัวเลยอะ
ปรับ
แล้วถ้าเราปรับไม่ทัน
ศอกนะอาจารย์
ใช่ ถ้าเราปรับไม่ทันเนี่ยเราก็จะแย่ แล้วก็กลุ่มเราเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ ที่เรา เราต้องดำเนินการปรับเปลี่ยนให้ทันมากกว่าปัญหาเรื่อง อ่ะ และอีกอันหนึ่งก็คือว่านอกจากว่า โลกเทคโนโลยีมันเปลี่ยนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ยังเป็นเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า investment มันกำลังมาลงที่เรา
อืม
คือคือคุณนาวต้องคิดอย่างเงี้ยครับว่าเอเชียเนี่ยในอนาคตจะเป็นตลาดที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าเขาไปรัสเซียไม่ได้ ไปจีนก็ไม่ได้เพราะกลัวว่าคุณทรัมป์อยู่แค่สี่ปีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไปลงทุนวันนี้เดี๋ยวสี่ปีให้หลังระเบิดตุ้มตามขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็มีปัญหาเรื่องต้องย้ายฐานใช่ไหมครับจีนก็ไม่ใช่เป้าหมายต่อไปความจริงจีนวันนี้มี
อืม อืม
เอฟ ดี ไอ ติดลบด้วยซ้ำไปนะครับคือเงินไหลออกจากประเทศแล้วอินเดียเนี่ยก็ยากแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยก็ชอบเป็นเพื่อนกับรัสเซียเป็นเพื่อนกับอ่ากับกับจีนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยไป
ค่ะ
อินเดียก็ไม่ง่ายแล้วรัฐมนตรีอินเดียก็บอกเลยว่าผมไม่ค่อยได้ เอฟ ดี ไอ หรอกนะคนที่ได้ เอฟดี
อืม
ไอ เยอะๆคืออาเซียนต่างหากใช่ไหมก็หมายความว่าถ้าเกิดทุกคนอยากจะอยู่ในในเอเชียมีคน
ค่ะ
สี่ พันล้านคนครึ่งหนึ่งของโลกเศรษฐกิจโตที่สุดเป็นศูนย์กลางการเจริญเติบโตใหม่เขาไม่มีที่ไปแล้วว่าคุณเนาเขาก็ต้องมาที่อาเซียนแล้วก็หมายความว่านี่คือว่าทำไม
อืม
Data Center หกแสนล้านปีนี้แล้วยังมีเรื่องของตัว อี วี ของเมืองจีนอยู่ที่เมืองไทยเต็มไปหมดมีเรื่องของตัว Foxconn ที่กำลังมาพูดเรื่องของจะทำชิปที่เมืองไทยแล้วยังมีคนอื่นๆ line up อีกเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ผมบอกผมบอกว่านี่ไม่ใช่ไม่ใช่ peak ของ wave นะนี่คือช่วงต้นๆของ wave รอบนี้ด้วยซ้ำไปในการที่จะไหลเข้ามาสู่เรา
อืม
แล้วทั้งหมดที่มันจะเกิดขึ้นคืออะไรครับก็หมายความว่าเวลาที่บริษัทเหล่านี้สร้างเสร็จ แล้วพอสร้างเสร็จเนี่ยเขาก็ต้องมี wave สอง wave สามใช่ไหมครับก็คือว่าเราเคยเห็นอย่างญี่ปุ่นมาเนี่ยพอสร้างโรงงานแม่เสร็จโรงงานลูก เอส เอ็ม อี เขาก็ตามมา แล้วคนเหล่านี้ก็ต้องตามมาอยู่ใกล้ๆเป็น supply chain ของคนเหล่านี้แล้วรอบนี้ที่มาเนี่ยไม่ได้มาเฉพาะประเทศไทยแต่มาทั้งเวียดนามอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์มาที่ต่างๆหมดเลยก็หมายความว่าเรากำลังอยู่ท่ามกลางเสือสิงห์กระทิงแรดแล้วล่ะ
ค่ะ อืม
แต่ก่อนถ้าเกิดเราเป็นเป็นจังหวัดเล็กๆสบายๆอยู่ชายแดนของเราใช่ไหมครับอย่างเช่น แต่ก่อนจังหวัดตาก อยู่ชายแดนแต่ตอนหลังๆจังหวัดตากแม่สอดก็ไม่ธรรมดานะคือ
ค่ะ
เต็มไปด้วยคนใช่ไหมครับเพราะว่ามีมีคนไปตั้งลงตรงนั้นมากขึ้นเรากำลังเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะคือเรากำลังเป็นจุดที่ทุกคนกำลังอยากจะมาอยู่ตรงนี้ headquarter เอ่ยเรื่อง hub ต่างๆเอ่ยเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆแม้กระทั่งโรงงานเขาก็มาคุณนาวฟังสิว่าทำไมคุณ ดับเบิลยู เอช เอ กับอมตะเขาบอกว่าต้องซื้อที่ดินเพิ่ม เขาเคยบ่นว่าเขาขายไม่ออกผมจำได้สมัยโควิด <laughs> ก็แสดงว่าตอนนี้เขาขายได้ไม่พอแล้วใช่ไหมครับเขาก็ต้องเตรียมการอ่ะเพราะว่าโอกาสเต็มไปหมดปลามาเต็มไปหมดเขาก็ต้องจับให้ได้แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยผมผมอยากเตือนผู้ประกอบการอีกอันหนึ่งก็คือว่านอกจากเทคโนโลยีเปลี่ยนไปเร็วในอัตราเร่งสี่เท่าตัวขึ้นไปเนี่ยจากหก
ค่ะ ค่ะ อืม
หกสิบเป็นสองร้อยกว่าเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของคู่แข่งก็เช่นเดียวกัน นอกจากเรามีคู่แข่งจากจีน คู่แข่งจากอินเดียที่กำลังเกิดขึ้นแล้วเนี่ย คู่แข่งเหล่านี้ยังกำลังย้ายฐานจากยุโรปอเมริกาเนี่ยและที่อื่นๆเนี่ยเข้าสู่อาเซียน แล้วก็
อืม
เข้ามาเขาจะพาลูกหลานเขามา น้องเขามาใช่ไหมครับ supply chain เขาเข้ามา ก็หมายความว่าอีก ห้า ปีให้หลังเนี่ย เรากำลังอยู่ในสนามรบที่ไม่ใช่สนามรบเดิม แต่ก่อนเนี่ยเหมือนกับอยู่
อืม
จังหวัดสบายๆ เหมือนเชียงรายแต่ก่อนนะอะคือเอ่ยชื่ออย่าโกรธผมก็แล้วกันนะ
ค่ะ
แต่ก่อนเชียงรายสบายอ่ะเป็นจังหวัดสบายๆ อยู่อ่าไปเชียงใหม่คนมันเยอะไปเชียงรายมีความสุข แต่ว่าพอมี
อืม
อาร์ สาม เอ อ่ามีมีมีสะพานอ่า
อืม
ข้ามไปที่ฝั่งลาวแล้วเชื่อมไปเมืองจีนตะวันตกใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเส้นทางที่สำคัญแล้วต่อไปรถไฟจะไปถึงเนี่ยผมบอกเลยเชียงรายต่อไปก็ไม่ใช่เชียงรายเดิมๆ คนที่ทำธุรกิจที่เชียงรายก็ต้องคิดหนักว่าโอ้โหในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดห้างมาตั้ง
อืม
บริษัทต่างๆมาตั้งคนต่างๆมาตั้งใช้เป็นจุดในการบริหารโลจิสติกเนี่ยแล้วก็ดำเนินการต่างๆเนี่ยแล้วธุรกิจเดิมๆอย่างเราจะอยู่ยังไงใช่ไหมนี่นี่คือโจทย์ที่สำคัญในขณะนี้ผมผมคิดว่าโจทย์นี้คือโจทย์ที่ผมกังวลใจผมไม่กังวลใจเรื่องเรื่องสินค้าราคาถูกส่งเข้ามาแต่ผมกลัวว่าเขามาแล้วเขาก็มาตั้งที่เมืองไทยเลย
ค่ะ อืม
แล้วผมได้ยินบริษัทหนึ่งนะครับเขาบอกเลยว่าเขาเคยทำธุรกิจแข่งกับคนจีนแล้วเขาก็
อืม ค่ะ
แข่งไม่ได้ วันหลังเขาก็เลยขายธุรกิจของเขาไปคนจีนก็เลยมาซื้อ
ค่ะ
แล้วเขาก็เลยเข้าใจแล้วว่าทำไมจีนถึง เราเขาถึงแข่งกับเมืองจีนไม่ได้เพราะว่าโรงงานเดียวกันเนี่ยแต่พอจีนมาซื้อเนี่ยเขาปรับปรุงจนกระทั่งประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว เพราะ
อืม
เปลี่ยนทั้งเครื่องจักรเปลี่ยนทั้งอุปกรณ์เปลี่ยนทั้งกระบวนการต่างๆแล้ว automation ห้าจุดศูนย์ ต่างๆเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับงั้นมันก็เลยทำให้โรงงานเนี่ยทั้งคือผมเลยบอกไงว่าบทเรียนข้อนี้สอนไว้ว่ามันไม่ใช่อยู่ที่เมืองไทยไม่ใช่ว่ามันเพราะมันตั้งอยู่เมืองไทยเลยไม่มีประสิทธิภาพมันอยู่กับว่าใครเป็นคนรันมัน
อืม ค่ะ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีไหนใช่ไหมครับงั้นต่อไปก็หมายความว่าในเมืองไทยเนี่ยเวลาคนเหล่านี้เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เสือสิงห์กระทิงแรดเข้ามาธุรกิจเราสิผมว่าเราจะตายจากในประเทศเนี่ยแหละไม่ใช่ตายจากนอกประเทศนะคือคือผมคิดว่าในประเทศเนี่ยแหละที่จะมาแข่งกับทุกๆคนในห้าปีข้างหน้าแล้วกระบวนการปรับตัวต้องเริ่มวันนี้วันนี้
อืม ค่ะ อืม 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 อืมค่ะ
แต่มันก็จะเป็นโอกาสอย่างหนึ่งเพราะว่าเวลาที่เวฟนี้เข้ามาคุณเนา
ค่ะ อืม
ประเทศไทยเนี่ย วันที่เราเปลี่ยนใหญ่จริงๆคือวันที่เวฟของการลงทุนจากญี่ปุ่นเข้าสู่ประเทศไทย
ค่ะ
ช่วงนั้นเป็นช่วงของของการเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยคือเทคโนโลยีก้าวกระโดด จำนวนโรงงานก็ก้าวกระโดดอุตสาหกรรมดีๆเกิดเต็มไปหมดรายได้ของประเทศก็เพิ่มขึ้นความสามารถในการจ่ายความสามารถในการเก็บภาษีความสามารถในการสร้าง infrastructure เนี่ยมันก้าวไปอีกหนึ่งสองสามขั้นเลยอ่ะคือคือจากบันไดใช่ไหมขึ้นตึ๊ดๆขึ้นไป เราไม่มีการก้าวขึ้นอย่างนั้นมานานแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่า ห้า ปีให้หลังเนี่ยเราจะก้าวขึ้นอีกขั้นหนึ่งเลย จากกระบวนการของ wave ของการลงทุนที่เข้ามา แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ supply chain แล้วก็รวมถึงอาเซียนทั้งหมดที่กำลังดี แล้วก็เวลาที่เราอยู่ในในเมืองที่คึกคัก ในอาณาจักรที่คึกคักเนี่ยเราจะได้ประโยชน์ไปด้วย เหมือนเหมือนเราไปขายลูกชิ้นปิ้งที่ภูเก็ตอะ ขายลูกชิ้นปิ้งที่ ที่ ที่อำเภอเล็กๆเงียบๆเหงาๆเนี่ยกับไปขายที่ภูเก็ตมันต่างกันเนาะอาจจะเป็นลูกชิ้นปิ้งเดียวกันอะแต่ว่าพอไปอยู่เมืองใหญ่คนเยอะนักท่องเที่ยวแยะเนี่ยมันก็ขายดี ต่อไปประเทศไทยก็จะได้อานิสงส์จากคนที่โตในแถวๆเนี้ยแล้วมันจะทำให้ประเทศไทยไปได้
ค่ะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าหมายความว่าการต่อสู้เนี่ย อีกสี่เท่าตัว ผมผมคิดว่าอ้าวถ้าเกิด เทคโนโลยีก็เร็วขึ้นนะ ความ ความรุนแรงของการแข่งขันก็จะเพิ่มขึ้นอีกเยอะมากๆเลยอะไม่ปรับวันนี้ปีหน้าปีนู้นก็ไม่ต้องปรับแล้ว
อืม โอ้โฮ คือฟังอย่างอาจารย์แล้วนึกภาพออกเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ จีนเนี่ย นักธุรกิจจีนในประเทศเขาเนี่ย ศักยภาพในการแข่งขันเนี่ยเขาสู้กันเอง แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยมีศักยภาพสูงมากอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วมาอยู่ในเรื่องของ Ecosystem หรือว่าปัจจัยในการผลิตเนี่ยเท่ากับของเราอย่างเงี้ย แล้วเกิดเขามีศักยภาพสูงเนี่ย
ใช่
โอ้ ถ้าไม่ปรับนี่เราก็อาจจะหายไปเลยนะคะ บางธุรกิจหรือว่าธุรกิจบางรายอาจต้องไปทำอย่างอื่นแทนเลยแหละ
ใช่ คุณเนาคุณเนาเคย
อาจจะอยู่กับธุรกิจไม่ได้
คุณเนาคุณเนาชอบดูฟุตบอลไหม
<unintelligible> อืม
คุณเนาชอบดูฟุตบอลไหม
ค่ะ ดู อาจารย์ แต่ว่าไม่ ไม่ได้อินมาก
ใช่ <laughs> แต่แต่ผมจะเล่าให้ฟังนะว่า ทำไมยุโรปถึงฟุตบอลเก่งกันขนาดนี้ใช่ไหม เพราะเขามีสโมสรเต็มไปหมดเลยอะเขาแข่งกันแล้วเขาก็มีการประลองกัน ทำไมนักธุรกิจจีนถึงเก่ง เพราะว่าเขาแข่งขันกับคนอีก หนึ่งพัน ล้านคนน่ะ คือเขามีนักธุรกิจที่ต้องแข่งขันในประเทศเต็มไปหมดเลยใช่ไหม ในขณะที่ของเราเนี่ยเอ่อทำไมทีมฟุตบอลของเราได้ได้ประมาณนี้
ค่ะ
คือคือเราก็โอเคนะอย่าไปว่าเขานะแต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ว่าเขานะแต่ว่าเราได้ประมาณเนี้ยก็เพราะว่าเรามีคู่เปรียบเทียบเนี่ยไม่เยอะแล้วก็พอจากนั้นเราแข่งกันเองก็แข่งกันอ่าหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งประเทศอะหนึ่งประเทศของเขาใช่ไหมแล้วก็ออกโอกาสไปสู้กับโลกก็ไม่มากนักเราก็เตะกันเองแข่งกันเองอ่าเก่งที่สุดของเราก็โอเคแต่ว่าพอไปดูที่ยุโรปสิมันเตะกันนะอิตาลีเอยเยอรมันเอยอังกฤษเอยฝรั่งเศสเอยทุกคนเทคนิคแพรวๆแล้วแถมละตินอเมริกามาเป็นบางครั้งไม่น่าแปลกใจว่าเวลาเขาเขาผู้เล่นเขาก็ต้องซูเปอร์สตาร์เลยใช่ไหมคือคือโอ้โหกลเม็ดเด็ดพรายแล้วพอมาเทียบกับนักเตะของเราเนี่ยของเราก็ต้องซ้อมอีกเยอะอะ
อืม ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ ค่ะ
ธุรกิจก็เหมือนกันผมผมคิดว่านักธุรกิจของเราเนี่ยเรามีตลาดของเรามาพักหนึ่งแล้วล่ะแต่วันที่ทุกคนไม่มีทางเลือกเข้าสู่เอเชียแต่ต้องใช้เราเป็นฐานในการเข้ามาเนี่ย พอเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเอา มาราโดน่าเอาเบคแฮมมาอยู่เมืองไทยอ่ะอ่า
อืม อืม ๆ ๆ
คราวนี้ก็นักเตะเมืองไทยก็จะลำบากแล้วล่ะใช่ไหมอันนี้นี่คือคือหัวใจแล้วเขาเขาเข้ามานะเขาไม่ได้หวังที่เมืองไทยนะเขาหวังทั้งทั้งเอเชียใช่ไหมครับแต่ว่าเนื่องจากเขาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขาก็ต้อง
เข้าใจแล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่
แผ่รัศมีมาตัวของนักเตะเมืองไทยเมื่อเดินผ่านท่านเบคแฮมก็ต้องโอ้งอ <laughs> แต่แต่นี่คืออยากจะพูดให้เห็นภาพว่าโลกมันกำลังเปลี่ยนแล้วก็ผมผมคิดว่า
อืม
มันมันเป็นจุดของการพลิกผันที่สำคัญที่เราต้องเตรียมการ แล้วก็ผมว่าช่วงนี้นี่คือสิ่งที่เป็น
อืม
uncertainty ที่เราไม่เห็นใช่ไหมครับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมการสู่อนาคต
ค่ะ โอ้โหอาจารย์แล้วอัตราเร่งแรงเร็วด้วยใช่ไหมคะอาจารย์เพราะเข้ามานี่คือสร้างโรงงโรงงานได้ปุ๊บสองสามปีนี่คือไปเลยปิดปีกเลยอ่ะ
คือคือ คือ คือก่อนหน้านะครับก่อนหน้าเนี่ยผมผมผมก็กังวลใจ
ค่ะ
แต่ว่าณวันนี้ผมกังวลใจมากเพราะว่าข่าวบางข่าวอย่างเช่นเรื่องข่าวของ Google ที่เป็น Quantum Chip เนี่ย คือคือทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ที่ฟึบขึ้นมาแล้วมันจะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเปิดประตูของขุมทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ได้ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
คือคือแต่ก่อนเนี่ยเหมือนก่อนมี ChatGPT เนี่ยเราก็รู้ว่าคอมพิวเตอร์มันเก่ง แต่เราไม่รู้มันเก่งขนาดนี้ใช่ไหมแล้วพอทำ
ค่ะ
ChatGPT ได้เนี่ยตอนหลังก็มีพวกโอ้เยอะแยะไปหมดเลย Gemini มีสารพัดอย่างที่ตามมาแต่ว่า ChatGPT ก็มีปัญหาเพราะว่ามันต้องใช้ power แล้วก็ต้องใช้การคำนวณ
ค่ะ
ก็ติดข้อจำกัดจากเรื่องของพวกชิปที่เป็นซูเปอร์ชิปต่างๆซูเปอร์คอมพิวเตอร์ต่างๆแต่วันนี้พอมี quantum chip เนี่ยมันก็ไปอีกระดับหนึ่งเลยแล้วผมผมคิดว่านี่นี่คือสิ่งที่ผมทำให้ผมกังวลใจว่าวันนี้อัตราของการเปลี่ยนแปลงจะไม่ปกติเพราะว่ามันเจอของชิ้นที่หนึ่งแล้ว และเมื่อเจอของชิ้นที่หนึ่งเนี่ยคนอื่นก็จะทำตามชิ้นนี้แล้วมันจะทำให้เราเข้าสู่ยุคใหม่อย่างรวดเร็วกว่าที่เราคิดไว้
อืม อืม
แล้วอีกอันนึงนะคุณเนาผมผมบอกเลยนะครับว่า นี่ผมพูดไปก่อนเลยนะ คือคือคือผมว่าคุณทรัมป์เนี่ย จริงๆเนี่ยเขามาสี่ปี
อืม
มันมีนัยยะ ก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดเดโมแครตหรือกำมลาชนะเนี่ย สิ่งที่เป็นปัญหาเรื่องสงครามเนี่ยมันจะเดินหน้าต่อเนื่องเลยจากวันนี้ไป แล้วถ้าเกิดเดินตาม วันนี้ไปเนี่ย ผมคิดว่าประมาณปีปีครึ่งหรือสองปีเนี่ยเราก็คงเข้าสู่ปัญหาครั้งสำคัญ แต่ว่าการเตรียมการเพื่อรับปัญหาลักษณะนั้นเนี่ย
อืม
มันเวลาน้อยไงเตรียมปีเดียวมันมันไม่ทันน่ะมันจะเอาข้าวของออกมาจะนู่นทำนี่มันยากใช่ไหมครับคุณทรัมป์เข้ามาเนี่ย เขาจะทำให้กระบวนการของการเตรียมการเนี่ยได้ขยายจากปีหนึ่งเป็นสี่ปี แต่ว่าการที่คุณทรัมป์เข้ามาก็มีความแตกต่างเพราะว่าเขามาเขาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอ่ะเขาแก้แก้รัฐธรรมนูญเขาไม่ได้หรอกอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ได้อีกสี่ปีแล้วพอหลังจากสี่ปีเนี่ยไม่ว่าใครเข้ามาก็ต้องเป็นนักนักการเมืองปกติคือคือคือนักการเมืองปกติแล้วผมไปนั่งอ่านมาเรียบร้อยแล้วอีลอนเป็นประธานาธิบดีไม่ได้
อืม
อ่าได้เป็นอย่างมากคือเป็นรัฐมนตรีเพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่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 เกิดที่อเมริกา
ไม่เป็นทายาทนะคะ เป็นทายาทไม่ได้
ไม่ไม่ ไม่ไม่สามารถ คือคืออีลอนคงได้สนุกสนุกแค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดไม่มีรายนั้นอ่ะก็หมายว่าคนที่เหลือก็จะกลับกลายไปเป็นนักการเมืองปกติของดีโมแครตกับรีพับลิกัน ซึ่งนักการเมืองเหล่านี้ก็จะต้องฟังฝ่ายความมั่นคงเป็นสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธเขาได้อย่างคุณทรัมป์ทำอยู่ในขณะนี้ พอเป็นลักษณะนี้ก็หมายความว่าสิ่งที่เราเผชิญอยู่วันนี้เนี่ยก็จะไปสู่การเผชิญหน้า สี่ ปีให้หลัง
อือฮึ
ทุกคนก็จะใช้ สี่ ปีเนี่ยในการเตรียมการ การเตรียมการเขาคืออะไรก็คือการออกจากเมืองจีน เพราะว่าถ้าเกิดทะเลาะกันในวันนั้นเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาว่าเขาจะเสียหายเหมือนกับสมัยรัสเซียใช่ไหมครับ เอาของออกไม่ทัน เครื่องบินติดอยู่เต็มไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ออกมาเนี่ยก็อยากที่จะมาเตรียมการที่ที่เรางั้นอาเซียนก็จะใช้ช่วง สี่ ปีเนี่ยเป็นช่วงการปิด ผมเลยบอกไงว่าที่เราเห็นคุณนาวสังเกต บี โอ ไอ ไหมครับ เขาบอกปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยตัวเลขคำขอเนี่ยสูงสุดในรอบทศวรรษคือ สิบ ปี ปี สองพันยี่สิบสาม
ใช่ค่ะ
ดีกว่าปีก่อนหน้า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
ก็ดีกว่าปีก่อนหน้าอีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คำถามคือว่ามันพีคแล้วหรือยังใช่ไหม ผมบอกเลยว่ามันไม่น่าจะพีค
อือฮึ
ถ้าถ้าดูตามเทรนด์นี้ก็หมายความว่ากระบวนการของการเปลี่ยนผ่านเนี่ยจะเกิดขึ้นอีกเยอะ คนจีนก็ต้องออกจากจีนด้วย แล้วก็ทุกคนที่ที่แล้วจีนก็ไม่ไปอินเดียคุณเนาแล้วก็จีนก็ไปรัสเซียไม่ได้
อือฮึ ค่ะ
จีนจะไปไหนล่ะขอโทษ เพราะว่าอินเดียก็ไม่ชอบกัน รัสเซียก็ถูกปิดไปหนึ่งประเทศใช่ไหมครับ ประเทศเขาก็ใช้ไม่ได้ ก็จะเหลือที่ที่เหมาะสมที่สุดก็คือที่เรานี่แหละ แล้วแล้วพอเป็นลักษณะนี้เนี่ยก็หมายความว่า
อืม
wave ของ investment ที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยไม่น่าจะจบลงตรงนี้อ่ะผมว่าเรายังยังยังไม่ถึง peak ผมเพิ่งไปดูใบไม้เปลี่ยนสีมานะครับ เวลาดูใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยมันจะมี
อาจารย์
นานๆทีอันนี้ขอโทษนานๆที
ที่ญี่ปุ่นเหรอคะ
<laughs> แต่ว่าเวลาดูพวกนี้มันจะมีช่วง peak มันคือเป็นเหลืองก่อนใช่ไหมครับ
อา
แล้วมันก็จะมีช่วง
ค่ะ
peak แล้วก็จะมีช่วงหลัง peak อ่าเวลาเขาคุยกันก็คือว่าช่วงนี้มันอยู่ช่วงไหนอ่ะผมคือเป็นช่วงที่ก่อน peak หรือเปล่าใช่ไหมผมคิดว่าในขณะนี้อ่ะเรื่องเห็น wave of investment ขณะนี้ที่พูดกันเนี่ยเป็นช่วงที่เรียกว่ายังก่อน peak อยู่พอสมควร คือคือหลายคนคิดโอ๊ยมันเยอะๆแล้ว
อืม เริ่มไต่ขึ้น ใช่ไหมคะอาจารย์ เริ่มไต่ขึ้น
มันยังอยู่ในช่วงขึ้นผมผมว่ามันอาจจะมามาครึ่งครึ่งภูเขาแล้วล่ะคือว่า
ค่ะ
ใบไม้ก็คงเริ่มเหลืองแล้วแต่ว่าแต่เป็นแดงสดเนี่ยผมว่ายังอีกปีสองปีหรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปผมผมคิดว่าในขณะนี้กระบวนการของการเปลี่ยนเข้าไปสู่เวฟใหม่เนี่ยยังยังไม่จบแค่นี้เรายังตักตวงได้อีกเยอะเนี่ยนี่คือหัวใจเลยแล้วก็แต่ว่าทั้งหมดหมายความว่าไงรู้เปล่าครับ
อืม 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 ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันหมายความว่าในอนาคตเนี่ยตัวคชสารคชสีราชสีห์มังกรพญานาค <chuckles> ที่เคยซ่อนตัวอยู่ที่เมืองจีน ที่ซ่อนตัวอยู่ที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ย
อืมก็
เขาก็จะอยู่มาป่าหิมพานต์ของเราแล้วล่ะ
นี่
แล้วแม่กวางน้อยของเราเนี่ยจะทำยังไงล่ะ
อะฮะ
นี่คือคำถามของเราใช่ไหม นี่ นี่ นี่พูดให้เห็นภาพเลยนะ
ค่ะ
นี่คือความกังวลใจของผม ผม ผมคิดว่า
อือฮึ
ผมว่า แต่มันดีกับเรานะ คือหมายความว่าโอกาสของการทำงาน อ่า โอกาสของการสร้างรายได้ โอกาสของการทำธุรกิจต่างๆ ก็เต็มไปหมดเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเกิดเราทำได้ เราก็จะสามารถใช้ตลาดทั้งหมดเป็นของเรา ซึ่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ผมบอกเลยว่าเมืองไทยก็มีข้อดี เพราะว่าเราเป็นที่ที่คนอยากจะมา แล้วเราก็เป็นที่ที่มี infrastructure ดีที่สุด Subway ดีที่สุด อ่าซี
ค่ะ
บี ดี ดีที่สุด เราทุกอย่างสร้างพร้อมหมดเลย อี อี ซี เราก็ใช้ได้ใช่ไหมครับ งั้นเราคือเป้าหมายเลยอะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย Made in Thailand เป็นแบรนด์ที่คนแถวนี้ชอบกันมากๆ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสดีหลาย
ค่ะ
หลายอย่างเลยอะที่เราจะยกถีบตัวเองขึ้นมา แต่ว่า แต่ทั้งหมดมันต้องนำมาที่เรื่องการปรับตัว ผม ผมบอกเลยว่าโอกาสเต็มไปหมด แต่ว่าความจำเป็นในการปรับตัวก็ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ยิ่งใหญ่
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วอย่างงี้นักธุรกิจไทยแม่กวางน้อยเราจะยังไงดีคะ อยู่ในประเทศไทยก็เจอข้างนอกเข้ามาแข่งขัน ออกไปต่างประเทศก็เจอเจ้าถิ่นอีก
ก็ยากเพราะว่าแม่กวางน้อยคงไปข้างนอกยาก
โอ้ <unintelligible>
ก็มีบ้านอยู่แค่นี้แหละ คำตอบก็คือแม่กวางน้อยก็ต้องกินยาแล้วล่ะ
<chuckles>
<laughs> ต้องเปลี่ยน
ยานี่คือรัฐบาลต้องให้
ให้
ดูแล
อา ผม ผม ผมคิดว่ามันต้องทำกันหลายฝ่าย ผม ผมผม
ค่ะ
ผมพูดหลายที่เลยนะครับว่า เราอยู่ในช่วงการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ
อืม
เขาเรียก The Great Transition The Great Transition เนี่ย มันเป็นการ transit จากที่เราเคยมีเดิมๆ บ้านกระต๊อบเดิมๆเนี่ย ให้กลายเป็นอาคารออฟฟิศ เป็น ซี บี ดี แบบใหม่ คือจริงๆเนี่ย จากกระต๊อบเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแค่ตึกห้องแถวนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยมันต้องจากกระต๊อบเนี่ยต้องขึ้นกลายเป็น เป็น ซี บี ดี เลย เนี่ยคือ คือหัวใจที่มันต้องทำให้ได้ขนาดนั้น เพราะว่าที่เรากำลังพูดถึงขณะนี้ก็คือคุณเบคแฮมเนี่ยเขาต้องย้ายมาอยู่ที่เราแล้วอะ แล้วนักเตะเราจะเตะเหมือนเดิมได้ยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วมันเบคแฮมและเพื่อนๆนะ
อืม
และและ และ และของเพื่อนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับตัว
อือฮึ
ซึ่งแม่กวางน้อยก็ต้องกินยาพวกยาสเตียรอยด์ ยาอะไรต่างๆเต็มไปหมดอะ เพื่อให้กลายเป็นแม่กวางน้อยติดเหล็ก <laughs> ติดเทอร์โบ แล้วก็ แล้วก็อาจต้องมีเขา มีอะไรต่างๆเต็มไปหมด แต่ แต่ผม ผมคิดเลยว่า แต่ แต่นี่คือสิ่งที่แบงก์เองก็ทำงานกับลูกค้า เราเราก็บอกลูกค้าเราอย่างใกล้ชิดว่ามันถึงเวลาที่ต้องปรับแล้วล่ะ
ค่ะ
โลกมันไม่เหมือนเดิม
อืม
แล้ว แล้วผมคิดว่าในอนาคตเนี่ย การที่คนเข้ามาสู่ภูมิภาคเรามากขึ้นเนี่ย มันหมายถึงความเสี่ยงต่อธุรกิจเดิมๆของเรา คุณเอาดูสิครับ ผม ผมถามเลยนะ ถ้า Honda ปิดโรงงาน
ค่ะ
แล้ว Subaru Isuzu Suzuki อะไรพวกเนี้ย คือ คือที่เขาพูดพูดกันเนี่ย แต่ผมอาจจะจำผิดชื่อบ้างนะ แต่ว่าณวันนี้เนี่ย เขามีการปิดโรงงาน แล้วไม่ใช่ชื่อธรรมดานะ นี่ Honda คือชื่อใหญ่เลยใช่ไหมครับ เขายังต้องปิดเลยอะ แล้วบริษัทเล็กๆของเราจะคณามือไหมเนี่ยใช่ไหม
อืม
แล้วเวลาบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เริ่มปิดเนี่ย ก็หมายความว่าเทคโนโลยีญี่ปุ่นหลายอย่างเนี่ยเริ่มสู้เขาไม่ได้ คุณเอาลองคิดสิ เทคโนโลยีญี่ปุ่นเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ก็สู้สู้คนอื่นไม่ได้ใช่ไหมครับ งั้นโรงงานอิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากในเมืองไทยก็ปิดไปไปเยอะเหมือนกัน
ค่ะ
supply chain ด้วย แล้วตอนนี้เทคโนโลยีรถยนต์ของเมืองญี่ปุ่นก็สู้เขาไม่ได้ ก็หมายความว่าในอนาคตเนี่ย ตัว supply chain ของรถยนต์ญี่ปุ่นก็ต้องมีปัญหาตามไปด้วยอ่ะ ผมผมเลยคิดอย่างนี้ไงว่าณวันนี้ที่สำคัญคือการเตรียมการเพื่อปรับตัว เราต้องเราต้องต้องดำเนินการแล้วก็ แบงก์เองเนี่ยก็ คุยกับลูกค้าอย่างใกล้ชิดเราพยายามให้เขาไปดูลู่ทางเพราะว่าเรารู้ว่า อย่างอย่างช่วงล่าสุดเนี่ยเราพาพาคนไปดูอินโดนีเซีย
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเราก็เพิ่งจัดสัมมนาเรื่องอินเดียใช่ไหมครับเราอยากให้คนเนี่ยเข้าใจถึงโอกาสที่กำลังเปิดขึ้นเพราะว่าเมืองไทยมันไม่ค่อยโตอ่ะถ้าเมืองไทยไม่โตแล้วยังอยู่เมืองไทยอย่างเดียวเราก็ต้องตายใช่ไหมเราก็ต้องไปหาโอกาสที่กำลังเปิดในภูมิภาคแต่ขณะเดียวกันเราก็อยากจะบอกเขาว่ามันถึงเวลาที่ต้องต้องยกเครื่องนะนะมันต้องเรียกว่ายกเครื่องเลยนะคือหมายความว่าทุบ machine เก่าทิ้งไปหรือถ้าเกิดไม่อยากทำก็ส่งไปไปที่ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้แล้วเอาไปตั้งโรงงานที่นั่นแต่ที่บ้าน คุณต้องซื้อเครื่องใหม่ดีที่สุด แล้วก็หลังจากนั้นใช้กระบวนการบริหารที่ดีที่สุดเพื่อที่ว่าคุณจะได้สามารถยืนหยัดอยู่ได้เป็นแม่กวางน้อยติดเทอร์โบที่จะสู้กับตัวของราชสีห์ตัวคชสารคชสีห์เต็มไปหมดเลยอะที่จะเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ ผมว่าเป็นช่วงช่วงสำคัญ
ค่ะ
อ่าเป็น
อืม
เป็นช่วงช่วง do or die
ค่ะ
อ่าแล้วแล้วผมขอเตือนนะครับว่าเวลาเทคโนโลยีเปลี่ยนลักษณะนี้เนี่ยแม้กระทั่งเบอร์หนึ่งยังเอาไม่อยู่เลยนะ Blockbuster Kodak Nokia ผมจำได้สมัยก่อนผมใช้โทรศัพท์ก็ต้องใช้ Nokia นี่แหละ
<chuckles>
แต่วันนี้ผมถามหา Nokia ในห้องห้องบรรยายนะไม่มีใครยกมือนะว่าใครมี Nokia บ้าง เขาบอกเคยมีค่ะ <laughs> แต่ว่า
หายไปแล้ว
ใช่ๆแต่ว่าหลายๆปีแล้วเป็นสิบปีแล้วแต่ว่าแต่ว่าเก็บไว้ในเก็บไว้ในกล่องเรียบร้อยนะครับเป็นที่ระลึกว่าครั้งหนึ่งกาลครั้งหนึ่งเคยใช้มาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขนาดยักษ์ใหญ่ ที่ทรัพย์สมบัติเพียบคนเพียบเทคโนโลยีเพียบณขณะนั้นอ่า researcher เพียบเมื่อเกิดการพลิกผันทางเทคโนโลยีลักษณะนี้เขายังอยู่ไม่ได้เลยอะของเรากำลังเข้าสู่ช่วงช่วง
อืม อืม
Sea change คือคือหมายความว่ามรสุมกำลังมาเนี่ย ทำยังไงให้เรือเรารอดจากมรสุมนี้ผมว่าเราต้องเตรียมต้องต้องคิดเราเราต้องเห็นว่ามีปัญหาแน่ๆ
อืม ค่ะ
แล้วแล้วต้องเตรียมการเอ่อแล้วก็แบงก์ทุกแบงก์พร้อมผมคิดว่าแบงก์เนี่ยพร้อมที่จะช่วยเป็นเป็น partner เพราะว่าแบงก์ถ้าขอโทษนะลูกค้าไปแบงก์ก็ไปนะ คือถ้าเกิดลูกค้าจำนวนมากไปเนี่ยอยู่ไม่ได้อะเราก็ต้องแยกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง
ใช่ค่ะ
work กับลูกค้าเพราะลูกค้ามีที่อย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่าความเป็นนักธุรกิจเป็น
อืม
entrepreneurship ความมีทักษะในการทำธุรกิจเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีใครๆก็ซื้อได้ แต่ sense ของการค้าขาย
ค่ะ
sense ของการบริหารเนี่ยมันต้องมีทักษะเรามีพวกนั้นอยู่นี่คือจุดแข็งของเรา งั้นเทคโนโลยีก็บอกแบงก์มาเดี๋ยวแบงก์ก็เตรียมเงินเพื่อไปไปไปลงทุนใหม่
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันโอกาสที่เต็มไปหมดเนี่ยลงทุนรอบนี้ผมก็ว่าดีเขา
อืม อืม
เขาเรียกว่ามี tailwind มีลมใต้ปีกอะช่วงนี้คือโลกมันจะโลกมันจะจะฟื้นอะ ไม่ลงทุนตอนนี้จะลงทุนตอนไหนอยากจะถามใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วสิ่งที่เรามีวันนี้นับวันจะตกรุ่น
อืม ค่ะ แต่เราก็คาดหวังลำบากใช่ไหมอาจารย์ ถ้าสมมติว่าจีนมา เอ่อ หรือว่าไต้หวันมา หรือว่าเกาหลีอะไรเนี่ยมาลงทุนกับเราสิงคโปร์เนี่ย เรา อย่างโดยเฉพาะจีนเนี่ย เราคาดหวังยากใช่ไหมคะว่าเขามาปุ๊บเขาจะมาใช้
ว่า
local content ของเรา ก็คือ อ่ะ แรงงานก็อาจจะใช้บ้างเนาะ แต่ว่าชิ้นส่วนต่างๆ หรือว่าวัตถุดิบในเรื่องของการที่เขาจะไปประกอบการผลิตเนี่ย คือเราก็เห็นว่าอย่างของเขาผลิตรถ อี วี เนี่ย เขาก็เอาชิ้นส่วนของเขาเนี่ยเข้ามาด้วย ที่เขาจะมาใช้ของเราเนี่ย
แต่
นั่นเรา เราคาดหวังยากใช่ไหมอาจารย์
แต่แต่ผมผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่า cost ที่สำคัญในการผลิตหลายอย่างคือ logistic cost
อืม
ขนส่งเนี่ยเป็นต้นทุนที่แพงยิ่งยิ่งชิ้นใหญ่ๆยิ่งแพงเลยอ่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะผลิตโดยอาศัย local content
อืม
เพื่อที่ว่ามันจะได้ save cost ต่างๆเหล่านี้เวลาเข้ามาเขาดูหมดเลยนะครับเขาดูเลยว่าเขาจะสามารถทำให้ต้นทุนเขาถูกได้หรือเปล่า
ค่ะ
ซึ่งซึ่งในส่วนนี้ผมผมคิดว่า คือคืออย่ากังวลใจผมว่าพอสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเหมือนกับสมัยที่ที่ญี่ปุ่นมาเมืองไทยตอนแรกเราก็กลัวๆใช่ไหมแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็บอกโอ้ดีใจจังเลยได้เป็น part ของ supply chain ของเขาได้เรียนรู้เทคโนโลยีเขาใช่ไหมครับผมว่าผมว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อเขาเข้ามากันแล้วเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของ local จริงๆคุณนาวอาจจะไม่เฉลียวใจว่าณวันนี้ครับ อาเซียน คือ sourcing center ที่สำคัญที่สุดของโลก
อืม
คือคือ sourcing center ก็คือเป็นแหล่งวัตถุดิบ สมัยก่อนเมืองจีนแต่ว่าตอนนี้เมืองจีนเนี่ยเขาเขาแพง
ค่ะ
แล้วก็เขาก็มีตลาดภายในเยอะแล้วงั้นตอนนี้ตลาดที่เป็น
อืม
sourcing center ที่สำคัญคือเรานี่แหละแล้วเราผมคิดว่าเป็นโอกาส ก็จะเป็นโอกาสที่เราจะจะเข้าสู่กระบวนการเหล่านี้
ค่ะ
ผมว่า net net นะ net net ทั้งหมดที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยดี ดีเพราะว่าในอนาคตเนี่ยแถวนี้จะเปลี่ยนอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน
ค่ะ
แต่ว่าหัวใจที่
อืม ปีได้ไหมคะอาจารย์ สิบปีที่เราจะเห็นการเปลี่ยน
เลยนะครับ
หรือห้าปีที่เราจะเริ่มเห็นการเปลี่ยน
โอ้ คุณคุณเนา คุณเนาคุณเนาก็ต้องคิดว่าห้าปีเนี่ยโรงงานที่เข้ามาจะสร้างเสร็จแล้วก็เริ่มดำเนินการความจริงหลายหลายแห่งเริ่มดำเนินการแล้วมันก็จะเริ่มเห็นผล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในช่วงนี้แต่ว่าในสิบปีเนี่ยไอ้ตัวตัวแถวสองแถวสาม
อ่า
cascade ลงไปเนี่ย รวมถึงเมือง city แล้วสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนผมผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยคุณเนาก็จะเห็นเมืองใหม่ๆ
อืม อืม
กระบวนการที่เรียกว่าการสร้างเมือง urbanization ต่างๆเนี่ยรวมถึงโลจิสติกต่างๆที่ที่ดีขึ้นเยอะแล้วก็พอรัฐบาลมีเงินก็จะสามารถลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆได้เยอะผมผมผมเป็นโชคดีนะที่เราได้เกิดช่วงนี้นะเพราะว่าการอยู่ช่วงนี้ก็คือการได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยมันคุณเนาจำได้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยคนบอกว่ากรุงเทพเนี่ยทุกปีมันจะเปลี่ยนไปอย่างไม่เคยคือคือก็ไปเรียนหนังสือต่างประเทศกลับมากรุงเทพทุกปีเปลี่ยนหมดทุกปี
ค่ะ อืม
คือคือจะเปลี่ยนตลอดเวลาเลยอะผมว่าอาเซียนเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ช่วงนั้นอาเซียนและประเทศไทยประเทศไทยก็อาจจะน้อยกว่าเขานิดนึงแต่ว่าแต่โดยรวมเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการลักษณะนี้แล้วมันจะทำให้
อืม
เปิดโอกาสที่ที่น่าสนใจได้หลายเรื่องแล้วความจริงเรามีรูมอีกเยอะเลยนะเพราะว่าเรามีกรุงเทพที่เดียวอะ
อืม
เราเราคงอยากจะมีเมืองใหญ่เช่นที่เชียงใหม่ที่ภูเก็ต
ค่ะ
ที่ที่เป็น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 มหานครน่ะคือหมายความว่าไม่ใช่ประมาณล้านคนแต่มากกว่านั้นนะเพราะว่าคุณคุณเอาไปเมืองจีนไหมคุณเอาไปเซินเจิ้นปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เฉินตูฉงชิ่งมีอู่ฮั่นอย่างเงี้ยทุกเมืองคือเมืองใหญ่
อืม
เราก็อยากให้มีเมืองใหญ่สัก สี่ห้า เมือง ในช่วงนี้เราจะเห็นโอกาสลักษณะนั้นจากกระบวนการของการเปลี่ยนผ่านลักษณะนี้ที่กำลังเกิดขึ้น
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ